นิยายเสียงเรื่องเด็กเลี้ยงมัจจุราชมาเฟีย ตอนจบ เหมยหานอิงเสยะยิ้ม ถ้าจะยิง ก็ยิงสิครับ เขาลบเล้าเจ้าของปืน แววตาท้าทายอย่างร้ายกาจ เฮ้ย เมาสู้สั่นสะท้านกับคำท้าทายที่ได้ยิน ค่อยๆขยับปลายนิ้วชี้เพื่อลั่นไก ทว่า ฮะ เหมยหานอิงยิ้มกว้างกว่าเดิม รอยยิ้มที่ปรากฏฉีกกว้างก็จริง เพียงแต่ดวงตาของเหมยหานอิงยามนี้ไม่ได้ยิ้มด้วยเลยสักนิด ส่งผลให้รอยยิ้มนี้สำหรับเหมาสู้ทั้งน่ากลัวและน่าหวาดหวั่น ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเด็กคนนี้น่ากลัวถึงขั้นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวแล้วสินะครับ ว่าปืนตัวเองใช้ไม่ได้แล้วนะ ในขณะที่เหมยหานอิงเอ่ย เขาค่อยๆยื่นมือขึ้นมาคว้าข้อมือของเหมาสู้ไว้ เหมาสู้เย็นไปทั้งสันหลัง ความหนักหน่วงที่ข้อมือเริ่มมากขึ้นและมากขึ้น รับรู้ถึงความต่างของแรงเพียวโอเมก้าแข็งแกร่งกับโอเมก้าธรรมดา และแม้เขาจะใช้ปืนเป็น แต่ใช่ว่าจะต่อสู้เป็น การเห็นท่าทีอย่างนี้ของเหมยหานอิงทำเขาหวาดกลัว แต่เหมยหานอิงไม่เห็นใจ ตอนนี้ในสมองของเจ้าตัวมีเพียงภาพที่ลี่จิหลิงโดนยิงจนตอนนี้สลบไปแล้ว และภาพที่หวงเฟิงหลันพุ่งตัวเข้ามารับกระสุนแทนถึงสองนัด ไหนจะโดนก่อนหน้านั้นที่ไหลอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสาม เหมยหานอิงในจิตใจเต็มไปด้วยโทสะและความคับข้อง ไม่มีความใจดีอ่อนโยนปะปนอยู่แม้แต่น้อย ร่างเพียวโอเมก้าจู่ๆก็ปล่อยกลิ่นอายสังหารหนักหน่วงออกมา ไม่ต่างจากอินิกมายามต่อสู้ เขาแค้นเคืองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมาสู้แหกปากร้องออกมาสุดเสียง เมื่อแขนข้างที่ใช้ถือปืนโดนเหมยหานอิงบิดสุดแรง ไม่พอแขนข้างนั้นที่กำลังจะหักจนผิดรูป ก็โดนเหมยหานอิงกระชากเข้าหาตัว แล้วซัดหมัดสวนใส่เต็มเบ้าหน้า จนเลือดกำเดากระฉูดดูน่าสยดสยอง กระทั่งคนโดนจะร้องด้วยความเจ็บปวด หรือร้องขอความเมตตาก็ร้องไม่ไหวแล้ว ในขณะที่เหมยหานอิงคว้าคอเสื้อของเหมาสู้ที่กำลังมึนเพราะโดนต่อย เขาก็เอ่ยปากพูดไม่ช้าไม่เร็ว เพียงแต่กระแสเสียงหนักหน่วง คุณน้ารู้ไหมครับ ว่าปืนลูกโม่ที่คุณน้าใช้น่ะ มันใส่กระสุนได้แค่ห้านัด คุณน้าใช้กระสุนสองนัดยิงใส่น้องชายผม และใช้อีกสามนัด ยิงใส่คนรักของผม แล้วคุณน้าคิดว่าจะเอากระสุนที่ไหนมายิงใส่ผมอีกล่ะครับ ก่อนจะใช้ปืนก็น่าจะศึกษาปืนที่ตัวเองใช้สักหน่อยนะ แล้วก็อย่าเอาแต่คิดว่าศัตรูโง่กว่าตัวเองสิ เพราะสถานการณ์น่ะ มันจะกลายเป็นแบบที่คุณน้ากำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ไง เหมยหานอิงเอ่ยพร้อมรอยยิ้มที่ขนาดชูเลอร์ ซึ่งกำลังดูเหตุการณ์อยู่ยังรู้สึกเสียวสันหลัง ยามนี้เหมยหานอิงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองน่ากลัวขนาดไหนในสายตาเหมาสู้ แววตาซึ่งกำลังจดจ้องเขาอยู่ ราวปีศาจร้ายที่มาเยือนอยู่หน้าประตูบ้าน และพร้อมลากเขาไปลงนรกได้ทุกวินาที เอ้ยไอเด็กเวร ก่อนที่เหมาสู้จะได้ด่าใครเหมยหานอิงก็ซัดกำปั้นหนักๆใส่หน้าเขาไปอีกหน ไม่พอยังจับทุ่มลงกับพื้นไปด้วย เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่นอย่างน่าสมเพช ผมให้คุณน้าพูดได้แล้วเหรอครับ เหมยหานอิงที่จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ขึ้นคล่อมอยู่บนอกของเหมาสู้ ยามนี้ใบหน้าไร้รอยยิ้มหรืออารมณ์ใดๆแต่นั่นคือความน่ากลัวที่ไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ กล้าดียังไงมายิงคนที่ผมรัก ลงมือโหดเหี้ยมเหมือนไม่ใช่คน กระทั่งลูกตัวเองก็ไม่เว้น ลองเจอกับตัวเองบ้างดีไหมครับ เหมาสู้ไม่มีแรงค้านทำได้แค่ค่อยๆหายใจแล้วจดจ้องการกระทำของเหมยหานอิง เหมยหานอิงที่คล่อมอยู่เหนือร่างของเหมาสู้เอื้อมมือไปหยิบปืนกระบอกนั้นที่ร่วงอยู่ไม่ไกลมาถือไว้ เชิดใบหน้าและหลุบสายตาคมปลาบราวกระบี่จดจ้องคนใต้ร่าง ท่าทางที่กระทำย้ำเหยียดอย่างชัดเจน และเพราะแบบนั้นจึงทำให้ฝ่ายที่โดนกระทำหวาดกลัวจนตัวสั่น เมื่อเหมาสู้เริ่มดิ้นเพื่อตะกายหนีเหมยหานอิงก็ใช้มือข้างหนึ่งกดลำคอของเขาเอาไว้ แล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นมาบีบปากของเหมาสู้ให้เปิดออก เหมยหานอิงยัดปากกระบอกปืนลงไปในนั้นช้าๆ เพราะว่าบรรยากาศรอบข้างกลับหนักหน่วง เล่นเอาเหมาสู้หัวปั่นแม้รู้ว่าปืนไม่มีกระสุนแต่กลับยังหวาดกลัวจนน้ำตาคลอเบ้า อ่า น่าเสียดายที่ไม่มีกระสุนเหลือแล้ว ถ้าในนี้ยังมีกระสุนอยู่แล้วก็ ผมคงยิงคุณน้าให้ตายด้วยมือผมไปแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไร ใช่ว่าปืนจะใช้ทำอย่างอื่นไม่ได้สักหน่อย บัดซบ ปากกระบอกปืนถูกดึงออกจากริมฝีปากของเหมาสู้เหมยหานอิงใช้มันตบเข้าที่หน้าของเขาจังๆหนหนึ่ง ไร้ซึ่งความปราณี แค่นี้เจ็บแล้วครับ แต่ผมทำให้คุณน้าเจ็บได้ยิ่งกว่านี้อีก เหมยหานอิงว่าจบก็ฟาดกระบอกปืนใส่หน้าของเหมาสู้ซ้ำๆไม่คิดผ่อนแรงสักหน ดวงตาของเขายังเต็มไปด้วยกลิ่นอายโทสะและบรรยากาศอันตราย และเพราะเป็นเพียวโอเมก้านั่นจึงทำให้ชูเลอร์แปลกใจอยู่ไม่น้อยที่เหมยหานอิงน่ากลัวได้มากขนาดนี้ กระทั่งลืมดูเจ้านายตัวเองที่สลบไปเมื่อไหร่ก็สุดจะรู้ เวรแล้วไงเขาเองก็เพิ่งเห็นว่าลูกพี่ตัวเองสลบไปทั้งยังสลบไปด้วยรอยยิ้มเห็นได้ชัดว่าก่อนสิ้นสติชอบใจท่าทีน่ากลัวของคนรักตัวเองขนาดไหน ชูเลอร์ตกใจจนแหกปากร้องเรียกในที่สุด ลูกพี่ ลูกพี่ครับ เหมยหานอิงได้ยินเสียงของชูเลอร์ที่เรียกคนรักตัวเองดังลั่นจึงชะงักมือที่กำลังจัดการเหมาสู้จนสลบไปแล้ว สภาพเรียกได้ว่ากึ่งเป็นกึ่งตาย และพอหันไปเจอหวงเฟิ่งหลันที่กำลังหลับตาพลิ้ม ความน่ากลัวของเขาก็เจือจางหายไปแทนที่ด้วยความตระหนกตกใจ คุณ หวงเฟิงหลัน เหมยหานอิงเคว้งปืนทิ้ง วิ่งหน้าตั้งกลับไปหาคนรัก โอบประคองไว้บนตักตัวเองแทนชูเลอร์ รถพยาบาลมาหรือยังครับ ชูเลอร์เห็นว่าที่นายหญิงรองท่าทีเปลี่ยนไปเป็นพะวักพะวนร้อนใจ จึงตั้งสติและช่วยพูดเพื่อผ่อนอารมณ์ กำลังถึงเลยครับ แต่คุณชายรองลี่ไม่ต้องกลัวนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจลูกพี่ผมวัดดูแล้วยังปกติดี อาจจะเพราะเสียเลือดมากเลยสลบไปอย่างที่เห็น แต่เลือดก็หยุดไหลทุกจุดแล้ว ไม่อันตรายถึงชีวิตหรอกครับ เหมยหานอิงผงกหัวรับและผ่อนลมหายใจโล่งอก ก้มลงกอดประคองคนรักแผ่วเบาเพราะกลัวจะกระทบกระเทือนบาดแผล พลางเอ่ยกระซิบข้างหู อย่าอย่าเป็นอะไรนะครับ คุณต้องอยู่กับผมนะ ผมอยู่โลกนี้ต่อไปไม่ไหวแน่ถ้าไม่มีคุณ หวงเฟิงหลันเข้มแข็งไว้นะครับ แม้จะรู้อยู่แล้วว่าหวงเฟิงหลันจะไม่เป็นอะไร แม้จะได้ยินเสียงหัวใจและสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเขา แต่เหมยหานอิงก็ไม่อาจห้ามหยาดน้ำตาของตัวเอง ที่ไหลออกมาเพราะความหวาดกลัวได้เลย หวงเฟิงหลัน ได้โปรดเข้มแข็งและอยู่เคียงข้างกันตลอดไปเถอะนะ อย่าทิ้งกันไว้คนเดียวเลยนะ ขอร้องล่ะ เรื่องราววุ่นวายต่างๆผ่านไปเข้าสู่วันที่สอง เหมยหานอิงถึงได้มีเวลามานั่งเฝ้าหวงเฟิงหลันที่โรงพยาบาล เมื่อวันก่อนหลังรถพยาบาลมารับตัวคนรัก เหมยหานอิงที่ไม่สามารถแยกร่างได้ทำได้แค่นั่งมาส่งจนถึงโรงพยาบาลเท่านั้น ยังไม่ทันได้รู้อาการของหวงเฟิงหลันดี ก็ต้องไปจัดการเรื่องของเหมาสู้ เพราะคนที่อยู่ในเหตุการณ์และยังมีสติพอพูดคุยกับตำรวจได้ เหลือเพียงเหมยหานอิงเท่านั้น แน่นอนว่าเหมาสู้ไม่มีทางดิ้นหลุดจากข้อกล่าวหา เพราะความผิดเยอะเกินกว่าจะดันทุลังหาข้อแก้ต่างแก้ตัว แม้คดีอื่นก่อนหน้าจะไม่ได้ร้ายแรง หรืออาจจะหาหลักฐานมาเอาผิดไม่ได้มาก แต่หากเป็นคดีที่เพิ่งก่ออย่างเจตนาฆ่า ทั้งยังมีหลักฐานว่าลั่นไกใส่คนอื่นไปไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัด แค่นี้เหมาสู้ก็ไม่มีปัญญาออกจากคุกไปอีกนาน หรือต่อให้มีหนทางออกมาได้ ก็ยังต้องเจอกับเย่หงอี้ที่จะคอยขัดขวางเส้นสายคนชั่วในเรือนจำ แม้จะบอกว่าเหมยหานอิงเห็นแก่ลี่จินหลิงจึงไม่ลงมือกับเหมาสู้รุนแรงไปกว่านี้ แต่ตอนนั้นที่เหมยหานอิงค่อมทับอยู่บนตัวเหมาสู้ และลงมือจัดการด้วยความโกรธเกรี้ยว หากชูเลอร์ไม่ร้องขึ้นมาด้วยความตกใจเพราะหวงเฟิงหลันสลบไป เหมยหานอิงพูดได้เลยว่า ตัวเองคงไม่หยุดมือที่กระหน่ำฟาดเหมาสู้ง่ายๆแน่ ทางด้านลี่จินหลิงตอนนี้เองก็กำลังรักษาตัวอยู่อีกห้องหนึ่งในโรงพยาบาลเดียวกับหวงเฟิงหลัน แต่ที่เหมยหานอิงไม่ได้ไปเฝ้า เพราะน้องชายซึ่งตอนนี้ยังไม่ฟื้นนั้น มีคุณชายรองโม่ โม่เสียชิงอาสาดูแลให้ ทางนั้นเห็นว่าเหมยหานอิงเป็นห่วงทั้งน้องชายทั้งคนรัก แต่แค่คนเดียวจะไปอยู่เฝ้าทั้งสองห้องได้อย่างไร โม่เสวียชิงจึงตัดปัญหา เอ่ยปากว่าจะดูแลลี่จินหลิงให้อย่างดี ทั้งยังกระตือรือร้นจะรับผิดชอบที่ไม่สามารถขวางลี่จินหลิงเอาไว้ได้ กระทั่งเหมาสู้ได้ตัวลี่จินหลิงไป ทั้งที่แผนคือต้องซ่อนลี่จินหลิงจากเหมาสู้ให้ได้นานที่สุดจนกว่าจะจับเหมาสู้ได้ ในเมื่อน้องชายมีคนดูแลอย่างดีแล้ว เหมยหานอิงก็ผ่อนใจ และมาดูแลคนรักได้อย่างเต็มที่ไม่พะว้าพะวัง ในความเข้าใจของเหมยหานอิง ตอนนี้หวงเฟิ่งหลันยังคงไม่ฟื้นตั้งแต่วันที่สลบไป ทำให้จิตใจและอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยคงที่ และค่อนข้างจะอ่อนไหว เห็นหวงเฟิ่งหลันหลับตาพลิ้มไม่มีทีท่าจะตื่นขึ้นมาเจอกัน ตนยิ่งรู้สึกหดหู่และหม่นหมอง กลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปจริงๆ ทั้งที่คุณหมอเองก็ยืนยันแล้วว่าหวงเฟิ่งหลันพ้นขีดอันตรายและสบายดีแล้ว อีกไม่กี่วันก็คงสามารถกลับบ้านได้ และชูเลอร์ก็ย้ำให้ฟังตลอดว่าหวงเฟิ่งหลันเคยโดนกลุ่มคนกระทืบมาแล้วยังสบายดีอยู่เลย แค่นี้จะทำให้ลูกพี่เขาลาโลกได้ยังไง แต่เหมยหานอิงก็ยังรู้สึกไม่มั่นคง เพราะคนรักยังไม่ลืมตามาพบหน้ากัน ถ้ายังไม่ฟื้นผมจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ ผมอยากคุยกับคุณแล้วนะ หวงเฟิ่งหลัน เหมยหานอิงว่าพลางลูบมืออุ่นของคนรักไปพลาง อ่อนโยนอย่างยิ่ง ชูเลอร์มองว่าที่ภรรยาเจ้านายทำหน้าจะร้องไห้อยู่ลมล่อ รู้สึกงุนงงนิดหน่อยที่เหมยหานอิงนั่งกุมมือเจ้านายตนแล้วพูดจาโศกเศร้าอย่างนั้น เพราะเมื่อคืนตนเห็นว่าหวงเฟิ่งหลันฟื้นแล้วกับตาน่ะสิ ไม่วายพอฟื้นขึ้นมาปุ๊บ ก็สั่งลูกน้องตามเก็บเหมาสู้ ต่อให้มันโดนจับเข้าคุกไปแล้วก็ตาม แม้จะบอกว่าไม่เอาถึงตายแต่อย่างน้อยๆต้องหักแขนหักขาสักข้าง ให้สาสมกับความเวรยำของมัน ชูเลอร์เกาศีรษะ อยากจะพูดอะไรสักหน่อย แต่สองจิตสองใจ เอ่อ คือว่า เหมยหานอิงเห็นชูเลอร์ทำหน้าเลิกลัก เลยคิดว่าอยากหาคำมาปลอบตน เหมยหานอิงจึงเอ่ยปากสักหน่อยเพื่อไม่ให้ลูกน้องคนรักเป็นห่วง อ่า อย่าใส่ใจผมเลยครับ ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ก็จะเฝ้าเขาจนกว่าเขาจะตื่น ชูเลอร์กุมขมับ เหลือบสายตาไปมองคนบนเตียงแล้วคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง ซึ่งมันเป็นวิธีปลุกคนขี้เศร้า <coughs> เอ่อ คุณชายลองลี่ไม่ต้องทนนั่งเฝ้าหรอกครับ ผมว่าโชคดีด้วยซ้ำนะที่ยังไม่ทันได้มั่นกันจริงๆนะ อย่างนี้ถ้าลูกพี่ไม่ฟื้นขึ้นมาเลย คุณชายลองลี่ก็จะสามารถไปมั่นกับคนอื่นได้โดยไม่ต้องยุ่งยากไงครับ ไม่มีประวัติด่างพร้อย จะมั่นจะแต่งงานกับคนอื่นก็ง่ายเลยทีนี้ ประโยคที่ว่ามาทำเหมยหานอิงขมวดคิ้วมุ่น ทั้งสับสนทั้งงุนงง แต่ก่อนจะได้ถามให้เข้าใจ ของบางอย่างขนาดเล็กเรียวสีเงินวาววับก็ลอยแหวกอากาศ เฉียดหัวของชูเลอร์ไปไม่ถึงคืบ แล้วปักลงบนผนังห้องแทบทะลุผิวปูน ด้วยแรงส่งทำให้ปลายของสิ่งนั้น เมื่อปักผนังแล้วยังดีดสะบัดให้ได้รู้ว่า มันพุ่งมาด้วยความเร็วและแรงขนาดไหน เหมยหานอิงชะงัก มองซ่อม ซึ่งก็คืออาวุธที่ว่า มันเพิ่งลอยเฉียดหัวชูเลอร์ไปปักอยู่บนผนังห้องอย่างดุดัน น่ากลัวกว่าลูกตะกั่วเสียด้วยซ้ำ อีกแล้ว เดจาวูชัดๆเลย เอ่อ คุณ เหมยหานอิงพอรู้ตัวก็กระโจนไปหาคนบนเตียงทันที ไม่ได้สนใจคนที่เพิ่งเฉียดตายไปเมื่อครู่เลย ชูเลอร์ระบายยิ้ม พอใจกับปฏิกิริยาของลูกพี่ แต่ไม่ค่อยพอใจกับการทักทายตอนตื่นนอนเท่าไหร่ นี่คนอุตส่าห์หวังดีปลุกเชียวนะ กะจะเอาให้ตนนอนโรงพยาบาลเป็นเพื่อนเลยหรือไง เป็นไงครับ เป็นวิธีปลุกที่เห็นผลสุดๆเลยว่าไหม หวงเฟิงหลันที่ดูไม่เหมือนคนเพิ่งตื่น เอ่ยด้วยอารมณ์มาคุ ทั้งยังกอดเมยหานอิงไว้แน่น ใส่หัวออกไปเลยนะไอ้เวรนี่ ชูเลอร์ไว้ลายยี่ล่ะสนใจลูกพี่ตัวเองเสียที่ไหน เขาน่ะชอบนักแหละการท้าทายอำนาจมืด มันแค่เป็นวิธีปลุกนะครับลูกพี่ อย่าถือสาเลยครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ รีบไสหัวไปซะ เหมยหานอิงไม่ได้สนใจเจ้านายลูกน้องทะเลาะกันเพราะชิน เขาสนใจแค่ว่าคนรักเขาฟื้นแล้ว เอ่อคุณฟื้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ทำไมจู่ๆพรวดพลาดลุกขึ้นมาใช้แรงแบบนี้ล่ะ หวงเฟิงหลันลูบหลังคนรักอย่างรักใคร่ จริงๆ ฉันฟื้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ อ้าว ถ้างั้นคุณก็ปล่อยให้ผมพูดคนเดียวอยู่ตั้งนานเนี่ยนะ หวงเฟิงหลันโคลงศีรษะ ไม่ใช่หรอก ฉันก็เพิ่งตื่นตอนที่ได้ยินชูเลอร์มันบอกว่าดีแล้วที่เรายังไม่ได้มั่นกัน นายจะได้ไปมั่นกับคนอื่นง่ายๆ ร่างกายฉันก็ดีดขึ้นมาอย่างที่เห็นนี่แหละ เหมยหานอิงชะงัก ก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ เอ่อ <laughs> ร่างกายคุณมันหึงโดยอัตโนมัติหรือไงกันครับ <laughs> แต่หึงแล้วจะเอาแต่ปาข้าวของใส่คนอื่นไม่ได้สิ มันอันตรายนะครับ มือฉันมันไปเองนะสิ ห้ามยาก เหมยหานอิงจนใจ พูดอะไรไม่ออกแล้วจริงๆ เหมยหานอิงสบตากับหวงเฟิงหลันอยู่ครู่หนึ่ง คล้ายกับว่ากำลังสำรวจเพื่อตรวจดูว่าหวงเฟิงหลันสบายดีแล้วจริงใช่ไหม และพอมองจนพอใจแล้วเหมยหานอิงก็โน้มกลับลงไปซุกอกหวงเฟิงหลันอีกหนพลางถอนหายใจโล่งอก เฮ้ย หวงเฟิงหลัน ตอนนั้นคุณเข้ามาบังกระสุนให้ผมทำไมครับ บ้าไปแล้วเหรอ คุณอย่าทำแบบนั้นอีกนะครับ กระแสเสียงที่เปล่งออกมาทั้งตัดพ้อทั้งตำหนิ แต่ใดๆล้วนเป็นห่วงหวงเฟิงหลัน หวงเฟิงหลันเอ่ยตอบเสียงสบายๆ แล้วทำไมตอนนั้นนาย ถึงจะวิ่งไปบังให้ลี่จินหลิงล่ะ เหมยหานอิงไม่คิดว่าเขาจะถามกลับอย่างนี้ เล่นเอาแทบตอบไม่ถูก ก็ ก็เขาเป็นน้องผมนี่ครับ หวงเฟิงหลันถอนหายใจ เอ่ยปากบอกเหตุผลตัวเองบ้าง นายเองก็เป็นคนรักของฉัน ถูกแล้วที่ฉันจะวิ่งไปรับกระสุนแทน ความรู้สึกเดียวกันกับที่นายรู้สึกอยากปกป้องลี่จินหลิง ไม่สิ ความรู้สึกของฉันน่ะ ลึกซึ้งกว่าไม่รู้กี่สิบเท่า แค่กระสุนไม่กี่นัด รับแทนนายจะเป็นอะไรไป เหมยหานอิงหัวใจอุ่นว่า อ่าคุณนี่มัน ผมจะทำยังไงกับคนแบบคุณดีครับ มีคนบ้าที่ไหนอยากเป็นเป้ารับกระสุนบ้างแล้ว บ้าบอจริงๆ คนบ้า เพิ่งรู้หรือไงว่าคนรักนายนะบ้า เพราะมีเสียงคลางออกมาจากคนบนเตียง เหมยหานอิงจึงผงะ เออเจ็บแผลเหรอครับ ไม่สิ ต้องเจ็บแน่อยู่แล้วอะโดนยิงไปตั้งสามนัดนะ ผมจะเรียกหมอมาดูแผลให้นะครับ รอก่อนนะ ทนหน่อยนะ หวงเฟิ่งหลันโคลงศีรษะอีกหนหนึ่ง
ฉันน่าจะไม่เป็นอะไรมากหรอก เออ ไม่สิ อาจจะช้ำในก็ได้ นายหอมฉันหน่อยสิ จู่ๆก็อยากโดนนายรักขึ้นมา หรือใกล้จะตายแล้วกันนะ
ไอ้บ้า ใครจะให้พูดจาไม่เป็นมงคลตอนนี้ล่ะ แล้วสรุปเจ็บจริงหรือล้อเล่นครับ
เจ็บจริงนะ แล้วก็อยากให้นายหอมด้วย หอมฉันหน่อยสิ รักฉันหน่อยนะ
สายตาออดอ้อนที่เหมยหานอิงไม่เคยเลยสักครั้งที่จะชินของหวงเฟิ่งหลัน ทำตนใจอ่อนจนเลือกที่จะทำตามคำขอ แม้จะดูรู้ว่าอินิกมาตัวเท่าม้าศึกแซงสำออยก็ตาม เออได้ครับ แต่คุณต้องไม่เป็นอะไรนะ
แค่นายหอม ฉันก็หายเป็นปลิดทิ้งแล้วล่ะ
เฮ้ย จริงๆเลยนะคุณน่ะ ต่อให้บ่นหวงเฟิ่งหลันไปอีกกี่ร้อยกี่พันคำ เหมยหานอิงก็ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะไม่ใจอ่อนให้เขา คนนี้เองก็เช่นกัน ไม่เพียงแค่ใจอ่อนเท่านั้น แต่รอยจูบที่ประทับลงทุกจุดบนใบหน้า ก็ทั้งอ่อนโยนและอ่อนหวาน ทำหวงเฟิ่งหลันหายเจ็บเป็นปลิดทิ้ง หนึ่งเดือนต่อมาเรื่องราววุ่นวายทุกอย่างในชีวิตของเหมยหานอิงถึงค่อยสงบลง และวันเวลาก็ดำเนินผ่านไปอย่างเรียบง่าย ทว่าคุณชายใหญ่ตระกูลลี่ลี่ไปหู กับคุณชายใหญ่ตระกูลหวงหวงหลงเชียน กับยังไม่มีวี่แววว่าจะได้กลับจากเกาะมรดกเจ้าปัญหาเกาะนั้น ด้วยอาจจะเพราะมีตัวปัญหาไปด้วยหลายคน ทำให้ยากที่จะจัดการสถานการณ์ที่นั่นได้ง่ายๆ ที่จริงแล้วการที่ลี่ไปหูไม่อยู่สำหรับหวงเฟิ่งหลันถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะขี้เกียจต่อฝีปากกับพี่ชายคนรัก แต่ดันมีจุดที่เป็นปัญหา คือนอกจากเหมยหานอิงจะคิดถึงพี่ชายมาก แล้วแต่ติดต่อไปหาเพราะเป็นห่วงแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือ หากลี่ไปหูไม่กลับมา งานมั่นของหวงเฟิ่งหลันกับเหมยหานอิงก็จะยังไม่ถูกจัดขึ้น เพราะผู้เฒ่าลี่หรือกระทั่งตัวเหมยหานอิงเอง อยากให้งานมั่นมีคนในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า นั่นแหละปัญหาในหัวจิตหัวใจของหวงเฟิ่งหลันที่สุดแสนจะคับข้อง ทว่าไร้หนทางจะประท้วงขอความเป็นธรรม แต่หวงเฟิ่งหลันย่อท้อเป็นเสียที่ไหน จัดงานมั่นงานแต่งอย่างเป็นทางการไม่ได้ ก็ใช่ว่าเขากับเหมยหานอิงจะจัดกันเองสองคนไม่ได้เสียหน่อย ยามนี้หวงเฟิ่งหลันจึงพาคนรักแสนสวยของตน มายังสถานที่ที่งดงามที่สุด เพื่อมอบฉากแสนหวานที่ดีที่สุดให้กับเหมยหานอิง คู่ชะตา ผู้ซึ่งเป็นสุดที่รักของเขา ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ท่ามกลางภูเขาเขียวชอุ่ม ที่ซ้อนทับกันนับไม่ถ้วนลูก บรรยากาศยามใกล้ค่ำเย็นสบาย พระอาทิตย์ลาลับสันเขาไปแล้วแสงธรรมชาติจึงสลัว ทว่าให้ความรู้สึกอบอุ่นอ่อนโยน ประหนึ่งจันทราสะท้อนในนาที บุปผามาลีในคันช่อง ต่อให้ตรงหน้าเหมยหานอิงยามนี้จะเป็นบุรุษผู้มีฉายาร้อนดั่งไฟอย่างมัจจุราชคุมนรก แต่สถานที่ที่เขาพาเหมยหานอิงมา กลับเป็นแดนสวรรค์อันงดงาม แม้จะย้อนแย้งทว่าก็โรแมนติก หวงเฟิงหลันกอบกุมมือคนรักให้เดินไปใกล้ๆฉากทะเลสาบเพื่อสร้างภาพความทรงจำอันล้ำค่า เมื่อถึงจุดที่คิดไว้แล้วก็หันมาสบตาและส่งยิ้มให้เจ้าลูกแมวของเขา
ที่นี่ไม่เลวเลยว่าไหม
เหมยหานอิงสบมองหวงเฟิงหลันตอบ ยามนี้ต่อให้วิวทิวทัศน์งดงามแค่ไหน ก็ไม่เท่าคนตรงหน้าตน หวงเฟิงหลันหล่อเหลาและอบอุ่นอ่อนโยนเหลือเกิน ครับ หวงเฟิงหลันระบายยิ้ม เขาไม่มากพิธีค่อยๆหยิบแหวนออกมาจากกระเป๋าที่อกเสื้อ แหวนทองคำขาวเกลี้ยงเกลาสะอาดตา ฝังประดับเพชรเม็ดเล็กสีแดงก่ำไว้หนึ่งเม็ด ตรงจุดกึ่งกลางแหวน สวยอย่างยิ่ง
ถึงจะไม่เป็นทางการ แต่นี่ถือเป็นงานหมั้นจริงๆของเราสองคนนะหานอิง แหวนวงนี้เป็นของฉันที่จะมอบให้นาย และในเมื่อเรามั่นกันเรียบร้อยแล้ว เหมยหานอิง
เหมยหานอิงยิ้มรับแหวนที่ค่อยๆสอดเข้ามาในนิ้วนางของตัวเอง
แต่งงานกับฉันนะ
แม้จะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นประโยคแบบใด แต่การที่ได้ยินคำคำนี้ออกมาจากริมฝีปากของหวงเฟิ่งหลัน ก็ทำเหมยหานอิงน้ำตาร่วงด้วยความปิติยินดีเหลือล้น เพียงแต่เหมยหานอิงกลับยังไม่ได้ตอบรับคำ เมื่อสวมแหวนเสร็จแล้วเรียวแขนสวยก็เอื้อมมือไปหยิบของบางอย่างจากกระเป๋ากางเกงผ้าด้านหลัง หวงเฟิ่งหลันมองการกระทำอ้อยอิงของคนรักตัวน้อยด้วยความเพลินตา ไม่รู้สึกว่าคำขอของตนจะโดนปฏิเสธเลยสักนิด เขารออย่างสบายใจ ดูว่าเหมยหานอิงจะทำอะไรต่อ นี่ครับ สิ่งที่เหมยหานอิงมอบให้หวงเฟิ่งหลันเป็นกล่องของขวัญขนาดเล็กสีกรมท่า ซึ่งผูกริบบิ้นสีแดงดุจเดียวกับดวงตาของหวงเฟิ่งหลันเอาไว้ ความยาวของกล่องเทียบเท่าฝ่ามือของเขา ทั้งยังเป็นกล่องที่แคบและแบน
ของขวัญให้ฉัน มันคืออะไร สร้อยคอเหรอ
อ๋อ คุณก็เปิดดูสิครับ เหมยหานอิงทำปากคว่ำ บ่นคนขี้สงสัยแต่ไม่ยอมหาคำตอบ ทั้งที่มันอยู่ในมือตัวเองแท้ๆ หวงเฟิ่งหลันขบขันท่าทางไม่ได้ดั่งใจของเหมยหานอิง หลุดหัวเราะออกมาคำหนึ่ง ทว่าพอเปิดฝาของกล่องของขวัญนั่นออกได้เพียงแค่เสี้ยวเดียว มือที่ถือฝากล่องก็ราวไม่มีแรง ทำฝาล่วงกระทบพื้นหญ้า
หานอิง นี่มัน
หวงเฟิ่งหลันมือไม้สั่นแต่สามารถหยิบของด้านในกล่องออกมาได้อย่างมั่นคง ถ้าพูดให้ชัดเจนคือหยิบประคองมันไว้ในมืออย่างดีเลยด้วยซ้ำ ในมือของหวงเฟิ่งหลันคือแท่งพลาสติก ด้านหนึ่งเป็นสีขาวอีกด้านหนึ่งเป็นสีชมพู ทว่านั่นไม่ใช่จุดสำคัญ เพราะจุดโฟกัสที่ทำให้หวงเฟิ่งหลันหัวใจเต้นระรัว คือกึ่งกลางแท่งนั้น ขีดสีแดงสองขีดเด่นชัดสะท้อนในตา บ่งบอกสิ่งที่เล่นเอาหวงเฟิ่งหลันหาเสียงตัวเองแทบไม่เจอ เหมยฮันอิงปล่อยให้หวงเฟิงหลันอึ้งไป ถึงขั้นนี้แล้วถ้าคุณไม่ยอมแต่งงานกับผมต่างหากผมเล่นคุณแน่ ผมจะจัดการคุณให้อยู่ในสภาพเดียวกับเหมาสู้เลยครับ <laughs> หวงเฟิงหลันยังไม่รู้จะพูดอะไร แต่คำขู่ของเหมยหานอิงกลับทำให้เขาเป็นสุขทบเท่าทวี คำขู่ที่ได้ยินฟังอย่างไรก็เป็นคำตอบรับคำขอแต่งงานของเขา เพียงแต่เป็นขั้นกว่าเท่านั้น เขามีความสุขล้นจนหุบยิ้มไม่ได้เลย เอออย่าเอาแต่ยิ้มสิครับ เหมยหานอิงเองก็เริ่มเขิน ตนอุตส่าห์จะเล่นบทดราม่าสักหน่อย แต่หวงเฟิงหลันก็เอาแต่ยิ้มไม่ยอมตามน้ำ เมื่อสุดทางจะเล่นละครตีหน้ายักษ์แล้ว เหมยหานอิงก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างสุดจะกลั้น <laughs> ดีใจไหมครับ หวงเฟิงหลันถมตัวลงไปกอดประคองคนรักแผ่วเบา ฝังใบหน้ากับลาดไหลอุ่นแล้วค่อยๆเอ่ยปาก กระแสเสียงเต็มเปี่ยมไปด้วยความนุ่มนวลอ่อนหวาน
ต้องถามว่าชีวิตนี้มีอะไรให้น่าดีใจเท่านี้มาก่อนหรือเปล่าถึงจะถูก วันนี้ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยหานอิง อย่างนี้ก็ยืนยันได้แล้วสิว่า นายจะอยู่กับฉันตลอดไป ต้องขอบคุณลูกด้วยการเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดแล้วสิ
เหมยฮานอิงร้องไห้ออกมาในที่สุด <laughs> ครับ เราแต่งงานกันเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดไปด้วยกันนะครับ
ได้สิ แต่ว่า
เหมยฮานอิงกระพริบตาปริบๆ แต่ว่าอะไรล่ะครับ
ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าต้องมากกว่าสามคนนะ
เหมยฮานอิงทบทวนความทรงจำแล้ว ถึงกลับผาตัวออกจากคนรักแล้วกุมขมับ <laughs> นี่คุณตั้งใจจะตั้งทีมวอลเลย์บอลให้ได้เลยเหรอครับหึหวงเฟิ่งหลันสีหน้าจริงจังเป็นที่สุด
มาเฟียอย่างฉันน่ะพูดคำไหนคำนั้น
โถเอ้ย จะพูดคำไหนคำนั้นก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยเถอะเพราะคุณทูลหัว หวงเฟิ่งหลันไม่รู้เลยว่าเหมยฮันอิงกำลังบ่นตัวเองอยู่ในใจ ยังคงระบายรอยยิ้มร่ากกกอดคุณแม่ท้องอ่อนๆไว้ในอ้อมอกแผ่วเบาอย่างรักใคร่
ฉันรักนายนะ รักมาก นายเองก็ช่วยรักฉันมากๆด้วยนะ
เหมยฮันอิงหัวใจอ่อนยวบในทันทีที่หวงเฟิ่งหลันเอ่ยบอกรักด้วยท่าทางออดอ้อน <laughs> ผมรักคุณน้อยเสียเมื่อไหร่แล้วครับ คุณดูไม่ออกเหรอว่าผมเองก็รักคุณมากนะ ริมฝีปากที่กำลังเอื้อนเอ่ยคำรักหวานฉ่ำถูกหวงเฟิ่งหลันจับกิน กลืนทุกคำลงท้องตัวเองซึ่งหน้า แน่นอนว่าเหมยหานอิงไม่ขัดขืน ปล่อยให้หวงเฟิ่งหลันตักตวงทุกสิ่งทุกอย่างของตนด้วยความยินยอมพร้อมใจ ทั้งสองคนที่ยืนท่ามกลางทิวทัศน์งดงามยากจะบรรยายกำลังดำดิ่งสู่ความอ่อนหวานอันเป็นนิรันดร์ เหมยหานอิงมีความสุขหวงเฟิ่งหลันเองก็เช่นกัน ยามนี้ราวกับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ทั้งสองคนเคยเผชิญหน้าร่วมกันกำลังจะหายไปจนหมดสิ้นแล้ว และคงจะเหลือเพียงช่วงเวลาอันสงบสุข ทว่าพอเหมยหานอิงนึกทบทวนดูอีกที กลับพบว่าความวุ่นวายที่เคยอยู่กับตน ตั้งแต่เรื่องน่าเหลือเชื่ออย่างการย้ายวิญญาณ หรือการเข้ามาพัวพันกับเจ้าพ่อมาเฟีย เหมือนว่ามันจะจบลง แต่ความจริงแล้ว เรื่องวุ่นวายมันกลับยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากที่ลายล้อมรอบตัวของเหมยหานอิง มันได้เริ่มย้ายไปยังลี่ไปหูพี่ใหญ่ของตนแล้ว ในส่วนลึกของหัวใจเหมยหานอิงรู้สึกผิด แต่อีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่านี่คือโชคชะตาของลี่ไปหู เพราะฉะนั้นตนไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่ง และให้ลี่ไปหูจัดการเอง น่าจะถูกต้องที่สุดแล้ว อืม คุณครับ เหมยหานอิงผละกอดจากคนรัก
ว่าไง
เอ่อ คุณว่าพี่ใหญ่ผมกับพี่ใหญ่คุณมีอะไรแปลกๆระหว่างพวกเขาบ้างหรือเปล่าครับ หวงเฟิงหลันหลีตามองคนรัก รับรู้ได้ว่าเหมยหานอิงจะสื่ออะไร
นั่นมันค่อนข้าง ไม่รู้สิ ฉันก็มองไม่ออกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นไปในทางไหนน่ะนะ
เหมยหานอิงระบายยิ้มกลุ้มกลิ่ม <laughs> งั้นเรามาพนันกันไหมครับ หวงเฟิงหลันเลิกคิ้วสงสัยเรื่องที่เหมยหานอิงพูด
พนัน เรื่องอะไรล่ะ
เหมยหานอิงเขย่งปลายเท้าเข้าไปกระซิบกระซาบข้างใบหูคนรัก สิ่งที่ได้ยินเล่นเอาหวงเฟิงหลันหลุดขำพอนึกภาพไม่ออก แต่หากพูดถึงเรื่องพนันแล้วก็ ข้างไหนแพ้ เขาก็จะอยู่ข้างนั้น เพราะเหมยหานอิงสำหรับหวงเฟิงหลัน ถูกต้องเสมอ แง่ล่ะ ก็เพราะเจ้าลูกแมวน้อยของเขาฉลาดเรื่องการมองสถานการณ์นี่นา เจ้าตัวมองว่าสถานการณ์ทางนั้นเป็นอย่างไร ก็ต้องเป็นไปตามนั้น แต่ก็นะ เรื่องของพวกพี่ใหญ่ก็ต้องให้พวกเขาจัดการกันเอง แต่กว่าจะลงตัวกลัวก็แต่ว่าจะตายกันไปข้างก่อนนี่สิ แต่แล้วอย่างไรล่ะ ชีวิตหวงเฟิงหลัน complete แล้ว ใครที่ไม่ใช่เหมยหานอิงเขาไม่นึกใส่ใจหรอก แต่ถ้าใครอยากรอลุ้นก็ตั้งตารอดูกันต่อไปก็แล้วกัน นิยายเสียงเรื่องเด็กเลี้ยงมัจจุราชมาเฟียจบบริบูรณ์แล้วค่ะทุกคน เย้ <laughs> ว้าว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาวนานมากและหนักหน่วงมากจริงไหมคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รอติดตามฟังเรื่องนี้จนจบ แล้วก็ชอบเรื่องนี้ชอบตัวละคร หงเฟิงหลันเหมยหานอิง แล้วก็ชอบเสียง ชอบเสียงนะ ชอบเสียงของเธอด้วย <laughs> ขอบคุณที่ชอบเสียงของเธอ ขอบคุณสำหรับ feedback ดีๆ แล้วก็กำลังใจดีๆ มากมายเลยนะคะ ส่วนเรื่องต่อไป ตอนนี้กำลัง rewrite อยู่ค่ะ เอ่อ แต่ว่าเฌอจะเอามาอ่านลง ทยอยอ่านลงให้ แล้วก็จะลงใน ReadAwrite ให้ด้วย ส่วนใน ReadAwrite นี่ก็จะแบบนำหน้าไปหน่อยตอนสองตอนอย่างนี้ หวังว่าทุกคนจะติดตามรอนะคะ อาจจะบอกไว้ก่อนว่าครบรสมากๆ แล้วก็เป็นนิยายเรื่องที่เป็นต้นแบบของนิยายเรื่องนี้ค่ะ นิยายเรื่องต่อไปเนี่ย เฌอกะว่าจะเก็บไว้ไม่เอามาอ่านทีแรก เอ่อ แต่ว่าเฌอรู้สึกว่ามันก็อยากเอามาให้อ่านให้ทุกคนฟังอ่ะ เฌอก็เลยเอามา แล้วอีกอย่างมันเป็นต้นแบบของนิยายเรื่องนี้ เป็นต้นแบบของ เอ่อ เด็กเลี้ยงมัจจุราชมาเฟียเนี่ย ซึ่งทีแรกเฌอกะว่าจะไม่เอามาอ่านไง ก็เลยแต่งมัจจุราชมาเฟียขึ้นมาใหม่เงี้ย แต่ว่าสุดท้ายก็จะเอามาอ่านให้ทุกคนฟังค่ะ แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นแนวพีเรียดไทยประมาณยุค หกศูนย์เจ็ดศูนย์ งี้ อืม อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เฌอรักมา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 กรักสุดๆ แต่งไว้เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเลย <sighs> ฝากทุกคนติดตามรอด้วยนะคะ เฌอจะ rewrite ให้ดีที่สุดดีกว่าเดิมแบบหลายเท่าเลย แล้วก็จะตั้งใจมาอ่านให้ทุกคนฟังค่ะ แล้วก็จะรีบมาด้วย เจอกันเรื่องหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย